ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับมีแอปใหม่มาแนะนำนะครับผมสำหรับแอปนี้นะครับมีชื่อว่า
Okay.
Lucky สองศูนย์สี่แปด นะครับเพิ่งเปิดตัวมาได้ไม่นานนะครับในส่วนของค่าย LBL Game นะครับสำหรับค่ายนี้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับในเรื่องของการจ่ายเงินนะครับสำหรับใครที่ต้องการดาวน์โหลดแอปนะครับผมจะกดที่ลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ก็ได้หรือว่าจะไปที่ Play Store นะครับค้นหาที่ Play Store ได้เลยนะครับผมเขียนว่า LBL Game นะครับผม LBL Game นะค้นหาเข้าไปนะครับจากนั้นเนี่ยจะเจอในส่วนของค่าย LBL Game นะครับนี่มี Tata มี Lucky Pop Star สองพันยี่สิบ Tiny Cat นะครับ Lucky Miner นะครับผมนี่นะครับเป็นอยู่ในส่วนของค่าย LBL Game นะครับกดไปที่ Tata นะครับจากนั้นเนี่ยให้เรากดคำว่า LBL Game ตรงนี้นะครับผมกดเข้าไปนะครับตรงนี้นะครับจะเป็นค่าย LBL Game นะครับที่รวมแอปเกมทั้งหมดเลยนะครับที่อยู่ในส่วนของค่าย LBL Game นะครับเดี๋ยวเรามาดูแอปที่เพิ่งเปิดใหม่นะครับผมก็คือแอปนี้นะฮะ Lucky สองศูนย์สี่แปด นะครับก็กดเข้ามานะครับก็ให้เราติดตั้งลงไปนะครับนี่ฮะเป็นค่าย LBL นะครับจากนั้นนะครับให้เราเลื่อนลงมานะครับมาดูเกี่ยวกับแอปนิดนึงนะครับผมเนี่ยดูทั้งหมดไหนหน้าแอปมันเพิ่งเปิดตัวมาได้ไม่นานนะครับมีคนเพิ่งดาวน์โหลดไปเองนะครับผมไม่เยอะนะนะครับผมนี่ดูตรงนี้ก็ได้นะครับนี่นะครับอัปเดตเมื่อวันที่เก้าพฤษภาคมนะครับผมวางจำหน่ายนะครับก็คือวันที่สิบเอ็ดเนี่ยครับวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมนะครับที่เพิ่งเปิดตัวไปนะครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของวิธีการเล่นแล้วก็วิธีการสมัครของแอปนี้กันเลยนะครับอ่าโอเคนะครับผมเมื่อเราเข้ามาในแอปแล้วนะครับมันจะขึ้นแบบนี้นะครับผมมันจะให้เราเช็คอินรายวันนะครับการเช็คอินนะครับผมจะได้รับเพชรสีเขียวนะครับนี่ฮะเพชรสีเขียวนะครับผมในแต่ละวันนะครับว่าเราเข้ามาเล่นทุกวันก็จะเช็คอินได้ทุกวันนะครับก็ให้เรากดตรงนี้นะครับ collect นะครับกดเพื่อรับนะครับผมเราก็จะได้รับมาอีกห้าสิบเพชรนะครับจากนั้นนะครับถ้าเราอยากรับเพิ่มนะครับให้เรากดตรงนี้นะครับผมเพื่อที่จะรับคูณสองนะผมยังไม่กดรับนะครับจากนั้นนะครับเรามาดูวิธีการสมัครนะครับให้เราดูที่รูปด้านบนนะครับจะมีรูปฟันเฟืองอยู่ตรงด้านขวาบนสุดนะครับกดเข้าไปเลยนะครับตรงนี้เขาก็จะให้เราเลือกเป็นภาษาไทยเราก็เลือกภาษาไทยไปนะครับจากนั้นก็ล็อกอินผ่าน Facebook ได้เลยนะครับกดผ่าน Facebook ไปนะครับผมแล้วก็รอสักครู่นะกดดำเนินการต่อเลย แล้วเราก็กดเช็คดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่ามันขึ้นชื่อ Facebook ของเราหรือยัง ถ้ามันยังไม่ขึ้นเราก็กดซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ จนกว่ามันจะขึ้นชื่อนะ โอเค แล้วเราก็กดดูนะครับ อ่า มันขึ้นชื่อของเราละนะครับ ก็คือการสมัครเสร็จเรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับผมให้เรามาดูตรงนี้นะครับ รูปเครื่องหมายการแชร์นะครับ ตรงนี้ที่เป็นกรอบสีเขียวเนี่ยกดเข้าไปนะครับสำหรับตรงหน้านี้นะครับผมก็เป็นการกรอกรหัสโค้ดนะครับ ตรงช่องนี้นะครับ เพื่อที่จะรับ สองร้อย เพชรนะครับ ใครที่ยังไม่มีโค้ดเนี่ยก็ดูที่ด้านซ้ายมือได้นะครับ ผมจะขึ้นโค้ดไว้ให้นะครับ หลังจากใครสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คอมเมนต์โค้ดของตัวเองไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมากรอกให้นะ ผมยังไม่มีโค้ดนะครับ เดี๋ยวผมจะมากรอกให้นะครับ สำหรับใครที่ต้องการแนะนำเพื่อนนะครับผมให้เราดูตรงนี้นะครับ จะมีรหัสโค้ดของเรานะครับ แล้วก็มีลิงก์เชิญเพื่อนของเราตรงนี้ เราสามารถกดคัดลอกตรงนี้เนี่ยไปแนะนำเพื่อนต่อได้วิธีการแนะนำเพื่อนก็คือนำไปโพสต์ตามกลุ่มงานออนไลน์ต่างๆ หรือว่าใครที่ทำ YouTube ก็สามารถแนะนำผ่าน YouTube ได้นะครับ ให้เขามากรอกโค้ดตรงนี้เหมือนกันนะครับ แค่นั้นเองสำหรับการแนะนำเพื่อนนะครับ ต่อมานะครับผมเรามาดูเมนูต่างๆของแอปกันบ้างนะครับ มีทั้งหมดกี่เมนูนะครับ มีอันที่หนึ่งนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับผม เนี่ยในกรอบสีฟ้านะครับ ก็คือการเช็คอินนะครับ ในหน้าแรกของเรานะครับ ต่อไปนะครับ ในกรอบสีม่วงตรงนี้นะครับผม ตรงหน้านี้นะครับจะเป็นการหมุนวงล้อหรือว่าสปินนั่นเองนะครับ กดสปินไปนะครับ ก็จะได้รับเพชรนะครับ การรับเพชรเนี่ย ครั้งต่อไปนะครับ จะเป็นการดูวิดีโอนะครับ นี่ฮะเขาจะให้เราดูวิดีโอนะ รอสักครู่นะครับ โอเคนะครับสำหรับครั้งที่สองนะครับ เขาจะให้เราดูวิดีโอเพื่อที่จะทำการหมุนต่อนะครับ ใครที่ยังไม่อยากดูก็ยังไม่ต้องหมุนก็ได้นะครับ โอเคนะ ก็กดกากบาทปิดไปนะครับต่อมานะครับ เรามาดูวิธีการเล่นของแอปนี้นะครับ แอปนี้เป็นเกี่ยวกับการเล่นเกมนะ ผมก็เพิ่งเล่นครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันเลยนะครับ ให้เรากดตรงนี้นะครับ นี่ตรงกรอบสีเหลืองนะ กดเข้าไปนะครับ เราก็ลองเล่นดูนะ อ่าโอเคนะครับผมสำหรับวิธีการเล่นเนี่ยผมพอเข้าใจแล้วนะครับ ว่ามันเล่นอย่างไรนะครับ ให้เราดูที่ด้านบนนะครับ จะมีลูกลูกบอลนะครับ ผมเป็นเลขนะครับ สิบหก นะครับ แล้วก็ให้เราดูที่เลขด้านล่างนะครับมีเลข สิบหก หรือเปล่านะครับ อย่างเช่นลูกบอลนี้นะครับ มีเลข สิบหก นะครับ ผมก็ให้เราเลื่อนไปนะครับ ให้มาตรงกับเลขที่ สิบหก นะครับ มันก็จะรวมเป็น สามสิบสอง นะครับ ตรงไหนมีเลขสี่เราก็ปล่อยลงไปนะครับ ถ้ายังไม่มีเลขสองเราก็ปล่อยลงไปเลยนะครับ นี่ประมาณนี้ เหมือนการรวมเลขหรือว่าการบวกเลขนั่นเองนะครับ เลขแปดนะ ยังไม่มี อ่าโอเคนะครับ มันมีเลขสองมาแล้วนะ ก็เลื่อนไปนะครับ ไม่รู้ว่าจะโดนหรือเปล่านะครับ อ่ะมาดูที่เลขแปดกันต่อนะครับ เนี่ยเราก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้นะ นะครับ มันเล่นไม่ยากนะครับ ก็แรกๆอาจจะงงอยู่ว่ามันเล่นอย่างไรนะครับ พอเราเล่นไปเรื่อยๆเออเดี๋ยวก็เข้าใจนะครับ โอเคนะครับ ก็ผ่านด่านนะครับสำหรับตรงนี้นะครับ จะเป็นการดูวิดีโอเพื่อรับเพชรเพิ่มนะครับ ก็ใครจะดูก็กดดูได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยผมผ่านมาที่เลเวลสองแล้วนะครับ ให้เราดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นสกอร์ในการเลื่อนเลเวลแต่ละด่านนะครับ เราต้องทำสกอร์ให้ถึง หนึ่งพัน นะครับ นะฮะเราก็เล่นไปนะครับ สกอร์มันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ โอ้เข้าไม่ได้นะครับผม นี่ฮะสิบหกนะครับ หมายเลขสี่นะครับ นี่มีเพชรด้วยนะครับ ก็กดลงไปในเพชรนะครับ ก็ค่อนข้างสนุกนะฮะ เล่นผ่อนคลายดีนะครับ ก็สามารถเข้ามาเล่นได้นะครับผม โอเคนะครับ มีลูกบอลด้านล่างด้วยนะ นี่ลูกบอลนะครับ แล้วก็ลูกอะไรก็ไม่รู้นะครับ กดที่ลูกบอลนะ นี่ฮะ โอเคนะครับ มันช่วยให้ มันเล่นง่ายขึ้นนะครับผมสำหรับลูกบอลเมื่อกี้นะครับ ต่อไปลูกเหล็กตรงนี้นะครับผม ลูกเหล็กก็ปล่อยลงไปเลยนะครับ อ๋อ มันจะเป็นการเด้งนะครับ ให้มันจัดระเบียบใหม่นะครับ ให้มันจัดระเบียบใหม่นะครับสำหรับเราต้องการที่จะโยนลูกตรงไหนนะครับ มันก็จะเด้งขึ้นนะครับผม เลขแปดนะ สิบหกนะครับ นี่ประมาณนี้ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการเล่นนะครับ ก็ลองไปเล่นดูนะ มีกล่องของขวัญด้วยนะครับ นี่กล่องของขวัญนะครับ กล่องของขวัญก็จะได้รับเพชรเช่นเดียวกันนะครับ นี่แปดสิบเจ็ด เพชรนะครับ วิธีการรับเพชรก็คือการดูวิดีโอโฆษณานั่นเองนะครับถ้าใครอยากรับก็กดดูนะครับ ผมยังไม่ดูนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูที่หน้าแรกนะครับ กดที่ลูกบาศก์นะครับ เรามาดูที่อันดับนะครับ หนึ่งถึงสาม นะครับ ผมตรงนี้นะครับ มีคนติดอันดับด้วยนะฮะ นี่นะฮะ เป็นคนต่างชาตินะครับ เป็นคนต่างชาตินะครับที่ติดอันดับอยู่นะครับ คนไทยก็มีคนติดอันดับสิบ สิบ นี่ฮะ อันดับสิบนะครับ แล้วก็อันดับเก้านะครับ คนไทยนะ โอ้สุดยอดเลยนะครับ เก่งจัง โอเคนะครับ ก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ ติดอันดับเนี่ยผมคิดว่าน่าจะ มีรางวัลหรือว่าเป็นเพชรหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจนะครับ ต่อมานะครับ เป็นวิธีการถอนเงินนะครับสำหรับแอปนี้นะครับ ว่าถอนเงินตรงไหนนะครับ ให้เราดูที่ด้านบนนะฮะ จะมีเพชรของเราอยู่นะครับผม แล้วก็มีค่าเงินดอลลาร์ตรงนี้ที่แปลงจากเพชรของเรานะครับ ว่าเรามีกี่เพชรแล้วก็มีกี่ดอลลาร์นะครับ ก็ให้เรากดที่ตั๋วเงินสีเขียวตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ ตรงหน้านี้จะมีในส่วนของการ scratch นะครับผม scratch ตรงนี้เนี่ย scratch เพื่อที่จะรับเพชรเพิ่มนะครับ นี่ฮะ scratch เพื่อรับเพชรเพิ่มนะครับ โอเคนะครับ ลองมาเล่นดูนะครับผม ต่อมานะครับจะเป็นการ spin นะครับ สามครั้งนะครับ ตรงนี้ นะครับผม โอเค ได้รับมาที่ สามสิบสอง เพชรนะครับ กด spin ไปอีกนะครับ ตรงนี้จะ spin ได้ สาม ครั้งต่อวันนะครับ แปดสิบเอ็ด เพชรนะครับ โอเคนะครับ ถ้าหากว่าอยาก spin ต่อนะครับผม เขาจะให้เราดูวิดีโอของเขานะครับ ก็กดดูได้เพื่อที่จะ spin ต่อนะครับ ต่อไปนะครับสำหรับการถอนเงินนะครับ ให้เรากดตรงนี้เลยนะครับ นี่ตรงตัวเงินสีเขียวนะครับ กดเข้าไปนะครับ การถอนเงินนะครับ ผมขั้นต่ำอยู่ที่ ห้า ดอลลาร์นะครับ จำเป็นที่จะต้องมีเพชรก่อนนะครับ เพชรดูที่ตรงกรอบด้านล่างนะครับ หนึ่งแสน เพชรขั้นต่ำนะครับสำหรับ ห้า ดอลลาร์นะครับสำหรับใครที่ต้องการถอนนะครับ เราต้องดูเพชรของเราด้วยว่าเพชรเนี่ยมันครบขั้นต่ำหรือยังนะครับ สูงสุดอยู่ที่ สองร้อย ดอลลาร์นะครับ ใช้เพชรอยู่ที่ สี่ ล้านเพชรนะครับผม เดี๋ยวผมกดให้ดูที่ ห้า ดอลลาร์นะ โอเคนะครับ ไม่สามารถกดได้นะครับ เพชรไม่เพียงพอนะครับ การถอนเงินก็เหมือนกับแอปอื่นๆเลยนะครับ ให้เรากรอกอีเมล PayPal ทั้งสองช่องให้เหมือนกันนะครับ กรอกให้เหมือนกันนะครับผมทั้งสองช่องนะ โอเคนะครับ ถ้าเพชรครบแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาถอนให้ดูในคลิปถัดไปนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับการถอนเงินนะครับ ไม่ยากนะครับของแอปนี้นะครับ เล่นง่ายๆนะครับ ลองมาเล่นกันดูนะครับ เพิ่งเปิดตัวเลยเล่นก่อนก็ได้ก่อนนะครับผม โอเคนะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องงานฟรี ชาแนล ไว้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ